เมื่อวันที่ สิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคาร เก้าสิบ ปี ศูนย์ภาษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้จัดให้มีการสอบวัดความรู้ความสามารถทางภาษาอังกฤษ สำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำหรับการสอบในครั้งนี้มีนักศึกษาในชั้นปีที่ สี่ เข้าร่วมการสอบกว่า เจ็ดร้อย คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นการสอบ นักศึกษาจะได้วัดระดับความรู้ความสามารถทางภาษาอังกฤษก่อนที่จะสำเร็จการศึกษา ทั้งนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้กำหนดมาตรฐานภาษาอังกฤษสำหรับนักศึกษาระดับปริญญาตรี เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาทักษะและความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษของนักศึกษาให้เป็นบัณฑิตที่มีความพร้อม ทั้งทางด้านวิชาการวิชาชีพ และทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษที่ใช้งานได้ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายในการเสริมสร้างความรู้ความสามารถทางการใช้ภาษาอังกฤษของไทยตามมติคณะรัฐมนตรี ในคราวประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนโยบายรวมถึงแนวทางในการพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นโยบายทั่วไป ด้านการผลิตกำลังคน